นิยายเรื่อง หยุดฝันร้ายของนายอิงอุ่น ตอนที่สี่ เงื่อนไขทั้งหมด ผมนั่งคิดนอนคิดกับข้อแลกเปลี่ยนที่คุณลุงเสนอมา เรื่องอยากเรียนผมก็อยากอยู่แล้วแหละ แต่คนอย่างผมมันไม่ได้มีทางเลือกมากมายนัก เอาวะ เอาก็เอา ดีกว่าไม่ได้เรียน สองวันต่อมา ผมถูกคุณลุงตามตัวให้ไปหาที่ออฟฟิศอีกครั้ง คราวนี้พ่อผมก็ถูกเรียกไปด้วย ไอ้อุ่น มึงไปก่อเรื่องอะไรไว้ ทำไมหัวหน้าถึงตามกูไปด้วย ไอ้ลูกเวร พ่อตบหัวผมดังป๊าบ ไม่ฟังเหตุผลห่าเหวอะไรเอาซะเลย ผมอดน้อยใจไม่ได้ พ่อมักจะใช้กำลังกับผมเสมอ แต่ผมก็พยายามจะไม่โกรธ หรือแกล้งทำทีเป็นว่าไม่เจ็บ ทั้งๆที่ใจผมบอบช้ำมาก โหพ่อ ผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ผมรีบอธิบายเสียงสูง ยังไม่อยากบอกพ่อเรื่องเรียนต่อ ถ้ามึงไปก่อเรื่องไว้จริงๆ กูเอามึงตายแน่ พ่อมิวายหันมาบ่น แต่ขาก็ก้าวฉับๆนำหน้าผมไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ออฟฟิศ อ้าว มากันแล้วเหรอ ลุงมานพเห็นผมกับพ่อเดินมาก็ทักขึ้น พ่อรีบยกมือไหว้ ผมก็ทำตาม ครับหัวหน้า หัวหน้ามีอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าไอ้อุ่นมันไปก่อเรื่องอะไรไว้ ผมจะลงโทษมันเองครับ คราวหน้าคราวหลังผมจะไม่ให้มันก่อความเดือดร้อนอีก พ่อตีโพยตีพายไปทั่ว ไม่ใช่ เอาเอามาแล้วก็เข้ามา เจ้านายเขารอ พ่อกับผมหน้าเหวอพอๆกัน เจ้านายอย่างนั้นเหรอ คนที่ที่นี่เรียกว่าเจ้านาย ก็มีแต่คุณเพทาย เจ้าของเหมืองหลายแห่งในประเทศไทย รวมถึงที่นี่ด้วย พ่อทำหน้าเหมือนจะเป็นลม แต่ก็ยอมตามคุณลุงเข้าไปแต่โดยดี เด็กคนนี้น่ะเหรอ เจ้านาย นี่หรือคุณเพทายที่ใครๆต่างเคารพและยำเกรง ดูท่าทางใจดีไม่น่ากลัวเลยสักนิด ว่าแต่มีเหตุผลอะไรที่ท่านมาถึงที่นี่ ทั้งๆที่ท่านแทบจะไม่เคยมาเลยสักครั้ง ตลอดชีวิตของผมก็เพิ่งเห็นหน้าเจ้านายครั้งนี้แหละเป็นครั้งแรก ครับนาย เนี่ยอิงอุ่น เด็กที่แม่เขาเสียชีวิตเมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วบริษัทให้ทุนการศึกษานั่นแหละครับ คุณลุงมานพรายงานคร่าวๆ ผมนั่งเกร็งกับพื้น ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตา อืม หน่วยก้านดี ผิวพรรณก็สะอาดสะอ้าน ไม่เห็นเหมือนลูกคนงานเลยสักนิด นั่นท่านกำลังชมผมอยู่หรอ แล้วคำว่าหล่อมันหายไปไหนล่ะ เดี๋ยว อิงอุ่น มันใช่เวลามาหลงตัวเองไหม ครับ เรื่องเรียนไม่ต้องห่วงครับนาย ที่หนึ่งของโรงเรียนมาโดยตลอด คุณลุงโฆษณาผมต่อด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ ผมเองก็อดตื้นตันไม่ได้ที่มีคุณลุงคอยเมตตา เอาละเอาละ นายบอกเด็กไปแล้วใช่ไหมเรื่องข้อตกลง ดูเหมือนว่าเจ้านายจะถามคุณลุง คุณลุงพยักหน้าหงึกๆให้คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงาน หลังโต๊ะตัวใหญ่ที่ปกติแล้วเป็นที่นั่งประจำของคุณลุงเอง ครับนาย แต่ยังไม่ได้ถามว่าเด็กจะตกลงหรือเปล่า พอดีนายมาซะก่อน เรื่องอะไรครับหัวหน้า ไอ้อุ่นมันไปก่อเรื่องอะไรไว้เหรอครับ พ่อดูหน้าเสีย ผมเองก็เกรงคุณเพทายเกินกว่าจะอธิบายให้พ่อฟังตอนนี้ นี่อุ่นยังไม่บอกพ่อเหรอ เอ่อ ครับ พอดีผมเพิ่งจะตัดสินใจได้ ผมก้มหน้ายอมรับ อืมอืม ไม่เป็นไร คือเจ้านายน่ะจะให้ทุนอุ่นมันเรียนต่อมหาลัย แต่มีข้อแม้ว่าให้เรียนคณะอัญมณี แล้วก็ช่วยเคี่ยวเข็ญคุณนินการลูกชายของเจ้านายให้เรียนจบพร้อมกันให้ได้ ฮะ ไอ้อุ่นน่ะเหรอครับ คือมันจะได้เรียนต่อเหรอครับ ดูท่าทางพ่อดูตื่นเต้น พ่อคงจดจ่ออยู่กับคำว่าได้ทุนเรียนต่อของผม มากกว่าที่จะฟังเงื่อนไขหลังที่คุณลุงบอก ที่ฉันมาที่เนี่ย ก็เพราะว่าอยากเจอนายด้วยตัวเอง หวังว่าจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ อ้อ แล้วนายไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม เหมือนคุณเพทายจะรู้ปัญหาคร่าวๆของผมกับพ่อเลยแฮะ ถ้าท่านพูดเองแบบนี้ พ่อผมคงปฏิเสธไม่ได้ ผมแอบดีใจ แต่ในใจก็เป็นห่วงพ่อที่จะต้องอยู่บ้านคนเดียว เพราะถ้าผมไปเรียนต่อผมก็คงไปอยู่ข้างนอก ครับ ขอบคุณที่เมตตาครับนาย พ่องกงกเงินเงิน ยกมือไหว้เจ้านายปลกปลก นี่แหละครับ เหตุผลที่ทำให้ชีวิตผมต้องมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ กับเจ้านายคนเล็กอย่างคุณนินการ พัชรกุลศิลา ผมหมดเวลาทั้งวันกับการสำรวจเมืองจันทบุรี ผมต้องมาใช้ชีวิตที่นี่ตั้งสี่ปี หรือเผลอๆอาจจะมากกว่านั้นถ้าผมเรียนไม่จบ ที่นี่ก็สงบดี ทะเลก็สวย แถมยังมีที่เที่ยวเยอะ ขาดก็แต่เพื่อนฝูงเท่านั้น เฮ้อ พวกเพื่อนที่อยู่กรุงเทพมันจะคิดถึงผมบ้างไหมนะ ชักจะเหงาแล้วสิ จะกลับกรุงเทพก็ไม่ได้ อีกสองวันก็เปิดเทอมแล้ว อิงบอกผมว่าจะกลับบ้าน แต่มันไม่ได้บอกว่าจะกลับมาหอวันไหน อยู่คนเดียวก็ชักจะเหงาๆ ปกติก็เห็นมันเดินไปเดินมา จับนู่นทำนี่ในห้องเป็นภาพชินตาไปแล้ว พอมันไม่อยู่ด้วยก็รู้สึกแปลกๆแฮะ เสียงโทรศัพท์ทำให้ผมหลุดออกจากภวังค์ ผมมองหน้าจอแล้วยกยิ้ม แฟนผมโทรมา เนเน่ คิดถึงจังเลยครับ ผมกรอกเสียงหวานไปตามสาย ผมกับเนเน่คบกันมาหลายปี เนเน่รับนิสัยผมได้เพราะรู้จักผมมาตั้งแต่มัธยม เราไปกันได้ด้วยดี แม้ผมจะมีวอกแวกไปบ้าง แต่เนเน่ก็ไม่เคยงี่เง่ากับผม นั่นทำให้ผมค่อนข้างพอใจในเธอมากเป็นพิเศษ จนคบมาได้ถึงวันนี้ เนสิต้องคิดถึงนิน ไม่คิดจะโทรหาเนก่อนเลยหรือไง ก็นินรู้ว่าเนต้องโทรมาหา จะให้นินโทรไปทำไมล่ะ ผมถามกลับอย่างอารมณ์ดี เดี๋ยวเนเน่จะลองหายไปดูบ้าง อยากรู้จริงๆเลยว่านินน่ะจะเป็นห่วงเนบ้างไหม โอ้ อย่านอยดิ นินเป็นห่วงเนอยู่แล้ว ผมรีบง้อ แต่ก็รู้อยู่นั่นแหละว่าเนเน่ไม่ได้โกรธอะไรจริงจังหรอก ไม่ต้องมาปากหวานเลย ตอนนี้นินอยู่ไหนอะ นินออกมาขับรถเล่น เบื่อๆอยู่ห้องอะ ที่ไหน บอกไปแล้วเนจะรู้จักเหรอ นี่จันทบุรีนะ ไม่ใช่กรุงเทพ รู้สิ เพราะตอนเนี้ยเนอยู่จันทบุรี ผมตกใจปนดีใจ ไม่คิดว่าเนเน่จะมาหาผมถึงนี่ สรุปวันนี้ผมมีเพื่อนนอนแล้วสินะ วันนี้วันปฐมนิเทศ ผมโคตรตื่นเต้นเลยที่จะได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย ถึงแม้จะเป็นการเรียนสาขาที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้เลยตั้งแต่แรก แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เรียนเลยละวะ ผมตื่นเช้าเพื่อมาเตรียมรีดชุดนักศึกษา แน่นอนว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่รวมอยู่ในทุน แต่ผมก็เลือกชุดที่ถูกที่สุด ต่อราคาแล้วต่อราคาอีก ทุนที่ได้เดือนละสองหมื่นเนี่ย ผมต้องใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แถมยังต้องเก็บไว้จ่ายค่าเทอมอีก เพราะผมกะว่าจะไม่ขออะไรเจ้านายเพิ่มแล้ว แค่นี้ก็ตอบแทนไม่หมด คุณนินครับ ชุดแขวนหน้าตู้นะครับ ผมลงไปซื้อข้าวก่อน ผมตะโกนบอกคุณนินที่ยังอาบน้ำไม่เสร็จ ก่อนจะวิ่งจู๊ดลงไปซื้อข้าวต้มกุ้งเจ้าประจำเหมือนทุกวัน แล้วค่าข้าวต้มที่ซื้อเผื่อคุณนินทุกเช้านี่ก็เงินทุนผมนะ ถึงจะหมดไปวันละยี่สิบห้าบาทแต่ก็ไม่กล้าทวง เพราะยังไงห้องคุณนินผมก็อยู่ฟรี ถือว่าจ่ายค่าห้องไปแล้วกัน บรรยากาศในมหาวิทยาลัยคึกคืนมาก เพราะกิจกรรมรับน้อง ผมร้องเล่นเต้นอย่างมีความสุข ต่างจากคนที่ทำหน้าเหมือนฝืนใจอยู่ข้างๆ คุณนินไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรเลย แถมยังแอบบ่นว่าน่าเบื่ออยู่ตลอดเวลา แต่จะทำยังไงได้ รุ่นพี่ขู่ไว้แล้วว่าถ้าไม่เข้ากิจกรรมรับน้อง จะไม่ผ่านกิจกรรม สัปดาห์รับน้องผ่านไปเร็วจนน่าใจหาย ผมถูกทาบทามให้ไปเป็นพิธีกรในงานประกวดดาวเดือนของมหาวิทยาลัย เพราะความช่างพูดช่างคุยของผม ทำให้ผมมีเพื่อนใหม่เยอะแยะ แถมได้รับความเอ็นดูจากรุ่นพี่หลายๆคน ทำให้ผมค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตมหาลัยสุดๆ การเรียนช่วงอาทิตย์แรกๆมันค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าอาจารย์ก็เข้าใจว่าเด็กปีหนึ่งต้องทำกิจกรรมเยอะ ดังนั้นคลาสส่วนใหญ่ก็เป็นแค่การแนะนำลักษณะของแต่ละวิชา ผมเรียนเอกอัญมณีก็จริง แต่ทำไมวิชาออกแบบที่เป็นพื้นฐานถึงทำให้ผมชอบมากขนาดนี้ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะผมชอบวาดรูป ชอบจินตนาการ ทำให้ผมอยากจะทำเครื่องประดับสวยๆออกมาให้คนใส่ก็ได้ คุณนิน คืนนี้ผมจะไปเป็นพิธีกรในงานประกวดดาวเดือนนะครับ คุณนินจะไปด้วยกันไหม ถ้าเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องรับน้อง ผมจะบังคับคุณนินทุกวิถีทาง เพราะยังไงผมก็ยังไม่ลืมภารกิจผม ที่จะต้องทำให้คุณนินเรียนจบไปพร้อมกับผมให้ได้ ซึ่งจากการสังเกตทักษะสมองของคุณนินแล้วไม่น่าห่วงเลยสักนิด ติดแต่ว่าขี้เกียจทำรายงาน หรือทำแบบฝึกหัดต่างๆแค่นั้นเอง แต่เรื่องนั้นผมช่วยได้อยู่แล้ว ก็แค่ทำงานเพิ่มเป็นสองเท่า สบายมาก ยังไงผมก็ไม่ยอมให้คุณนินถูกหักคะแนนเพราะไม่มีงานส่งเด็ดขาด เพราะนั่นหมายถึงภารกิจของผมอาจจะไม่สำเร็จ และไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมบ้าง ไม่ไปอ่ะ น่าเบื่อ ผมไม่แปลกใจเลยสักนิดที่คุณนินจะตอบแบบนั้น เดาไว้แต่แรกแล้วว่ามันต้องไม่ไป ดีนะที่มีรุ่นพี่อาสาจะมาส่งที่หอ ผมเลยไม่ได้กังวลว่าดึกขนาดนั้นจะกลับยังไงถ้าคุณนินไม่ไปด้วย งานวันนี้สนุกมาก ผมกลายเป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืน รุ่นพี่และเพื่อนๆหลายคนต่างชื่นชมว่าผมทำหน้าที่พิธีกรได้ดี ผมเองก็ยิ้มปลื้มจนแก้มแทบแตก กว่าจะกลับถึงหอก็เกือบตีหนึ่ง เหนื่อยพอดู แต่โชคดีที่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ ผมกะจะกลับบ้านไปหาพ่อ เพราะดูแล้วการที่ผมมาเรียนข้างนอกแบบนี้พ่อคงอยู่คนเดียวลำบาก ไม่มีคนคอยทำกับข้าวให้ ผมกลัวเหลือเกินว่าพ่อจะอดข้าวอดปลาแล้วกินแต่เหล้าจนร่างกายแย่ไปกว่านี้ ด้วยความที่มีกุญแจคนละชุดกับคุณนิน ทำให้ผมเข้าห้องโดยไม่ได้เคาะประตูรบกวนเขา แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมควรจะเคาะให้มันรู้ตัวก่อนดีกว่าว่ามีคนมา ภาพบนเตียงทำให้ผมเบิกตากว้าง รู้สึกคอแห้งผาก ปั่นมวนในช่องท้อง ใบหน้าร้อนวูบวาบไปหมด คุณนินอยู่ในสภาพเปลือยล่อนจ้อน ส่วนที่ชี้โด่กลางลำตัวเด่นชัดอย่างไม่ต้องเปิดไฟดู อ่ะ อืม ดีจัง อ่ะ เสียวจังเลยค่ะนิน เสียงครางอย่างพึงพอใจของผู้หญิงที่นั่งคร่อมอยู่บนหน้าท้องคุณนิน จนอะไรต่อมิอะไรคงบดเบียดเสียดสีกันไปหมด ผู้หญิงคนนั้นทำหน้ามีความสุขเสียเต็มประดา เมื่อคุณนินบีบเค้นที่เต้านมทั้งสองข้าง จนผมเองก็กลัวว่ามันจะแตกคามือใหญ่นั่นด้วยซ้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนมาสารภาพว่าไปเที่ยวมา แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ก็คือ เอ่อ ติดขัดนิดหน่อยก็เลยไม่ได้มาอัพ แต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับมาจากไปเที่ยวแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะมาอัพทีๆให้เลยนะคะ รอติดตามด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เจอกันตอนหน้าค่ะ